สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะครับที่ชื่อว่าการบวกการลบการคูณการหารระคน จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวนะครับ ตอนป .3 ก็เคยเรียนมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนป .4 เลขมันจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็การบวกการลบการคูณการหารครูก็ทบทวนให้หมดแล้วนะครับ แต่เป็นการทบทวนแบบแยกเรื่องใช่ไหมสำหรับเรื่องนี้นะครับจะเป็นการผสมกันในโจทย์หนึ่งข้ออาจจะมีการบวกผสมกับการลบ ผสมกับการคูณ ผสมกับการหารนั่นเองนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะไปดูโจทย์ที่มันผสมกันนะครับ ลองมาทบทวนกันก่อนนะครับ ข้อแรกครับ3บวก4ได้เท่าไหร่ลูก ตอบไม่ได้เรียนป .1 ใหม่นะ3บวก4ได้7ใช่ไหมครับ อันนี้ก็บวกกันง่ายๆเนาะ12ลบกับ9ครับเหลือเท่าไหร่ เหลือ3นะครับ7คูณ5 7 5เท่าไหร่35 ปัญหาคือข้อที่4ของเราเนี่ยครับ ข้อที่4โจทย์บอกว่า1บวก2คูณ3ได้เท่าไหร่ครับเอาลองคิดเองสิอย่าโกงนะครับ ลองคิดเองก่อนว่าได้คำตอบเท่าไหร่ จะตรงถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์หรือเปล่า เอาลองดูกันนะครับ ข้อนี้ครูเชื่อว่าถ้าเกิดนักเรียนคิดนะ มันจะได้อยู่2คำตอบนะครับ ไม่9ก็7ใช่ไหมบางคนคิดได้9บางคนคิดได้7ปัญหาเลขไหนคือคำตอบที่ถูกต้องครับ คำตอบคือเลข7ครับ อ้าว นักเรียนอาจจะงง9ก็คิดได้เบอร์ครู7ก็คิดออก ในทางคณิตศาสตร์นะครับ เราจะมีข้อตกลงกันอยู่1เรื่องนะครับ ว่าโจทย์1ข้อที่เป็นโจทย์การบวกการลบการคูณการหารแบบนี้นะครับ จะมีผลลัพธ์ได้แค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ ตามเงื่อนไขการบวกการลบการคูณการหารแบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วจะทำยังไงให้คนทั้งโลกเนี่ยครับคิดโจทย์ข้อนี้ได้7เหมือนกันนะครับ ก็ต้องมีข้อตกลงอยู่ข้อหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าข้อตกลงเรื่องลำดับการดำเนินการ นะครับมาลองดูนะครับลำดับการดำเนินการหรือ order of operation นะครับ ถ้าเกิด เราเรียนในประเทศไทยเนาะครูจะสอนว่าลำดับการดำเนินการนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร อยากรู้ว่าเมืองนอกเนี่ยสอนเหมือนเราไหมนะครับ พิมพ์คำว่า order of operation mathematics เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้แหละ แต่จะขึ้นเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ดังนั้นทั้งโลกเรียนเหมือนกัน ทั้งโลกตกลงเหมือนกันนะครับ ตกลงยังไงอ้าวถ้าโจทย์มีทั้งบวกลบคูณหารและวงเล็บครับ ขั้นที่1ครับ ให้ทำในวงเล็บก่อนครับ ไม่ว่าจะมีวงเล็บกี่วงเล็บก็ตาม ให้ทำในวงเล็บให้เสร็จสิ้นก่อน พอทำในวงเล็บเสร็จสิ้นจนไม่มีวงเล็บหลงเหลืออยู่แล้วนะครับ เราก็จะไปขั้นที่2ครับ ขั้นที่2เราจะทำการคูณหรือการหารครับ คูณก็ได้หารก็ได้ทำทั้ง2อย่างนี้ให้เสร็จให้หมด ในโจทย์เราจะมีคูณกี่ที่จะมีหารกี่ที่ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ พอจัดการจนไม่เหลือคูณไม่เหลือหารแล้วถึงค่อยไปทำการบวกการลบนะครับ มีบวกมีลบกี่ตัวก็จัดการเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วทำไมถึงมีขั้นที่4ล่ะ ขั้นที่4คือการทำจากซ้ายไปขวาขั้นนี้สำคัญมากครับ เป็นขั้นที่ แทรกอยู่ในทุกข้อ ทั้งข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 มันแทรกอยู่ยังไงเอายกตัวอย่างเช่นโจทย์มีวงเล็บ2วงเล็บ มีวงเล็บหน้าวงเล็บหลังแบบนี้ ต้องทำยังไงก่อนนะครับก็เงื่อนไขนะครับเขาบอกให้ทำจากซ้ายไปขวาคือทำด้านหน้าก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำด้านหลังนั่นเองนะครับทำจากซ้ายไปขวาหรือในโจทย์เรามีคูณมีหารหลายๆตัวนะครับให้เราทำจากซ้ายไปขวาคือกฎข้อ4นะครับหรือในโจทย์ของเรามีบวกมีลบหลายๆตัวก็ทำจากซ้ายไปขวานั่นเองได้นะครับดังนั้นเอากลับไปดูโจทย์ที่ ครูวางเอาไว้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ได้7ได้9นะครับมาลองดูว่าคิดให้ได้7คิดยังไงนะครับ ก่อนคิดได้7คิดแบบผิดก่อนโอเคไหมถ้าเกิดคิดแบบผิดคิดแบบไม่มีความรู้ในเรื่องลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นักเรียนจะทำยังไงลูก ถ้าเกิดได้9นะนักเรียน ทำแบบนี้ใช่ไหม เอา1กับ2มาบวกกันใช่ไหมครับ1บวก2ได้เท่าไหร่ อันนี้ลองผิดให้ดูนะ1บวก2ได้3ใช่ไหมครับแล้ว3ไปคูณกับ3ที่เหลือจึงได้9ซึ่งผิดเพราะอะไรเพราะเราตกลงกันแล้วครับลำดับการดำเนินการขั้นแรกให้ทำในไหนขั้นแรก ขั้นที่1ให้ทำในวงเล็บข้อ4เรามีวงเล็บไหมครับ ไม่มีก็คือข้ามนะถ้าไม่มีก็ข้ามไปเลยนะครับไปกดข้อที่2ครับให้ทำอะไรการคูณกับการหารใช่ไหมโจทย์ข้อนี้มีคูณมีหารไหมครับมีเนี่ยมีคูณอยู่ใช่ไหมครับนั้นมีคูณก็ต้องทำคูณก่อนนั่นหมายความว่าต้องเอา2กับ3มาคูณกันก่อนครับ2คูณ3ได้เท่าไหร่2คูณ3ได้6ครับพอคูณเสร็จแล้วถึงเอาไปบวกตัวหน้านะครับก็บวกกับ1ใช่ไหม6บวก1ถึงได้7นะครับข้อนี้ไปถามเด็กทั้งโลกนะครับที่มีความรู้เรื่องนี้นะ ตอบ7เหมือนกันทั้งโลกนะครับได้นะดังนั้นครับมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นกฎที่ต้องจำให้ได้เพราะจะใช้อยู่ทุกเรื่องเลยนะครับที่มีการบวกการลบการคูณการหารในทางคณิตศาสตร์รวมกระทั่งนักเรียนไปเรียนมัธยมแบบนี้นะครับก็ใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ทบทวนนะกฎข้อที่1ครับว่าไงทำในวงเล็บก่อนข้อที่2ทำคูณทำหารข้อที่3ทำบวกทำลบและสุดท้ายทำจากซ้ายไป ขวาได้นะครับ อ้าวถ้าได้มาลองดูครับ จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้นะครับจงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้เลขง่ายๆลองดูครับข้อที่1 2บวก2คูณกับในวงเล็บ3บวก4นะครับทำตรงไหนก่อน ขั้นแรกทำใน วงเล็บก่อนนะครับ ใช่ไหมขั้นที่1นะครับทำในวงเล็บก่อนครูทาสีให้เห็นแล้วกันนะครับ เนี่ยทำที่สีเขียวก่อนใช่ไหมครับทำในวงเล็บก่อนนะขั้นแรกนะครับ ก็จะได้ว่า2เรายุ่งไหม2เราไม่ยุ่ง2เราไม่เกี่ยวใช่ไหมครับเอาเขียนเอาไว้นะครับเสร็จแล้วทำในวงเล็บใช่ไหม3บวก4ได้เท่าไหร่ลูก3บวก4ได้7นะครับดังนั้นสังเกตดีๆเห็นไหมวงเล็บครูหายไปยังหายไปแล้วมันแปลงร่างกลายเป็นเลข7แล้วใช่ไหมครับ ได้ไหมดังนั้นครับ เหลือการคูณอย่างเดียวแล้วไม่ต้องคิดมากครับคูณเลยครับ2คูณกับ7ได้เท่าไหร่14เนี่ยเสร็จเรียบร้อย ยากไหม ไม่ยากนะครับก็คือคล้ายๆกับที่เรียนมานั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มกฎนะครับต้องจำกฎให้ได้นะครับว่าต้องทำการบวกการลบการคูณการหารต้องทำตัวไหนก่อนนั่นเองนะครับอ้าวไปดูข้อ2ครับ2บวก3ลบ4บวก5ครับมีแต่การบวกการลบใช่ไหมการบวกการลบ กฎอยู่กฎข้อที่3ศักดิ์ศรีมันเท่ากันครับบวกกับลบเงื่อนไขศักดิ์ศรีมันเท่ากันนะครับถ้าศักดิ์ศรีมันเท่ากันแบบนี้การบวกการลบศักดิ์ศรีเท่ากันให้ทำจากซ้ายไปขวาได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ให้ทำซ้ายมือก่อนนะครับคือ2บวก3 2บวก3ได้เท่าไหร่ลูก2บวก3สีเขียวของครูจะได้5ใช่ไหมครับสีเขียวครูจะยุบจาก2ตัวเหลือตัวเดียวแล้วนะเหลือ5ตัวอื่นเกี่ยวไหมครับเมื่อกี้ไม่เกี่ยวครับก็ลบ4บวก5ตามลงมาโอเคไหมอ้าวต่อไปครับ บวกกับลบบวกกับลบศักดิ์ศรีมันเท่ากันนะครับในทางคณิตศาสตร์เรียกว่าศักดิ์ศรีมันเท่ากันถ้าศักดิ์ศรีมันเท่ากันให้ทำจากซ้ายไปขวานะครับนั่นหมายความว่า ทำลบก่อนใช่ไหมมันอยู่ซ้ายมือใช่ไหมครับก็เอา5ลบกับ4ได้เท่าไหร่5ลบ4เหลือ1นะครับ1นะสีแดงยุบเหลือ1แล้วนะครับ ด้านหลังบวก5ยุ่งไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยุ่งก็ลอกมานะครับสุดท้ายก็บวกกันใช่ไหมครับ1บวก5เท่าไหร่6นั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยได้ไหม ข้อ2ไม่ยากนะครับลองดูข้อ3ซิอ้าวข้อ3ครับเขาบอกว่าในวงเล็บ2บวก3คูณกับในวงเล็บ10หารด้วย5นะครับข้อนี้ครับทบทวนกฎซิทบทวนกฎ ครูเชื่อว่าหลายคนยังจำไม่ได้นะทบทวนให้นะครับข้อแรกทำในวงเล็บข้อที่2ทำคูณทำหารข้อที่3ทำบวกทำลบสุดท้าย ซ้ายไปขวาได้นะครับเอาดังนั้นขั้นแรกครับทำตรงไหนก่อนทำในวงเล็บก่อนปัญหา เนี่ยเกิดปัญหาแล้วครับ ถ้ามีกฎแค่3ข้อนะ มันมีวงเล็บกี่ตัวเนี่ยมันมี2ที่ใช่ไหมมีวงเล็บ2วงเล็บนะครับมีสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนใช่ไหมเนี่ยที่ครูระบายสีให้นะครับ ถ้าไม่มีกฎข้อ4ทำวงเล็บไหนดี ไม่รู้ถูกไหมครับดังนั้นต้องทำจากซ้ายไปขวานะครับกฎข้อที่4บอกแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราทำวงเล็บสีเขียวอ่อนก่อนนะครับแล้วก็ไปทำวงเล็บสีเขียวเข้มนั่นเองมาลองดูซิ เท่ากับนะครับ วงเล็บสีเขียวอ่อนได้เท่าไหร่ลูก2บวก3ได้อะไรครับ ได้5นะเครื่องหมายคูณครูทาสีไหมไม่ทานั่นหมายความว่าเราไม่ยุ่งนะครับเราไม่ยุ่งก็ลอกมาเฉยๆไอ้ที่ไม่ยุ่งคือลอกมาเฉยๆนะครับต่อไปวงเล็บซ้ายทำไปละทำวงเล็บขวาครับ10หารด้วย5ครับได้เท่าไหร่ ท่องแม่5สิ5แล้วได้10 5 2นั่นเองนะครับ ได้ไหม นั่นก็คือ5จะเหลือแค่5คูณ2เห็นไหมครับวงเล็บมันจะหายไปนะครับทำยังไงต่อลูกก็เอา5คูณกับ2เลยครับ5 2เป็นเท่าไหร่5 2เป็น10นั่นเอง10เรียบร้อยได้ไหมครับ ได้นะอ้าวข้อที่4ครับข้อที่4คล้ายๆกับตัวอย่างไหม คล้ายๆกับตัวอย่างนะครับ มันมี บวกกับคูณใช่ไหม2บวก3คูณด้วย4นะครับกฎข้อแรกว่าไงครับทำในวงเล็บมีวงเล็บไหม ไม่มีวงเล็บข้ามไปนะไปดูกฎข้อที่2ครับทำคูณทำหารมีการคูณไหมลูกมีการคูณครับนั่นหมายความว่าต้องทำการคูณก่อนนะครับโจทย์ข้อนี้ต้องเอา3คูณกับ4ก่อนถูกไม่ถูกดังนั้น3คูณ4ตัวหน้าเนี่ย2บวกเกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลอกมาครับแล้ว3คูณ4เท่าไหร่3 4เป็น10อะไร12นะครับได้ไหมดังนั้นการคูณจะหายไปเห็นไหมการคูณหายไปแล้วเหลือแต่การบวกนะครับก็ขั้นตอนสุดท้ายบวกกันเลยครับ2บวกกับ12ได้เท่าไหร่14นั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วยากไหม ไม่ยากนะครับไม่ยากนะเรื่องนี้ไม่ยากนะครับ นั้นการบ้านฝากในหน้าที่73 1หน้านะครับโจทย์ให้ทำยังไงนะครับโจทย์บอกว่ากำหนดนะครับให้มีเลข3 4จำนวนคือเลข3 4ตัวเนี่ยครูเขียนให้นะครับยกตัวอย่างเนาะมี3อยู่4ตัว เนี่ยทุกข้อนักเรียนเขียนแบบนี้ไว้เลยก็ได้นะครับมี3อยู่4ตัวแบบนี้นะครับโจทย์ให้ทำยังไงครับโจทย์บอกว่ามีเลข3อยู่4ตัวครับให้นักเรียน ใช้การบวกการลบการคูณการหารนะครับใช้บวกลบคูณหาร นะครับจะใช้อะไรก็ได้จะใช้ทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะใช้แค่การบวกอย่างเดียวจะใช้แค่การลบอย่างเดียวใช้บวกผสมลบก็ได้นะครับใช้ยังไงก็ได้แต่ให้ใช้4ตัวนี้นะครับ แล้วให้ได้ผลลัพธ์ตามที่โจทย์ต้องการก็คือตั้งแต่1ถึง10นะครับเอายกตัวอย่างผลลัพธ์นะครับ เนี่ยยกตัวอย่างสมมุติทำให้เป็น0นะครับทำยังไงให้เป็น0ดี มีเลข3อยู่4ตัวใส่เครื่องหมายบวกลบคูณหารให้ได้0ทำยังไงดียกตัวอย่างกรณีที่1ง่ายที่สุดนะครับง่ายที่สุดเริ่มแรกมีอยู่3ใช่ไหม มีอยู่3ก็หักออก3ใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็น0ยัง2ตัวนี้เป็น0แล้วใช่ไหมใช่ ทำไงต่อดีเพิ่มเข้าไป3ใช่ไหมครับ ถ้าเพิ่มไป3ก็หักออกอีก3ก็ได้เท่ากับ0ตามโจทย์ต้องการไหม ตามโจทย์ต้องการได้ไหมครับอันนี้แบบเบสิกเลยนะง่ายที่สุดละนะครับอ้าวลองดูซิถ้าเป็นแบบอื่นบ้างสมมุติครับถ้าเป็นแบบอื่น3คูณ3บวก3ถ้า3บวก3ได้เท่าไหร่ ได้6ครับ ได้6ใช่ไหม แล้วครูเอาอีกอันหนึ่ง3บวก3ก็ได้6ใช่ไหมครับข้างหน้าได้6ข้างหลังได้6ทำยังไงให้ได้0ก็เอา6กับ6มาทำไงกันลบกันถูกไม่ถูก ก็ได้0ได้ไหมครับอ้าวลองดูอีกสักกรณีหนึ่งสิ3บวก3เหมือนกัน3บวก3ได้6ถูกไหมถูกไหมลูก6นะครับ6คูณกับอะไรถึงได้0ครับ ใครจำได้บ้างเลขอะไรคูณกับ เลขสักเลขหนึ่งอะแล้วได้0อะคูณกับเลขอะไรดี6คูณกับอะไรได้0ดี6ก็ต้องคูณกับ0ใช่ไหมครับ0คูณกับอะไรก็ได้0นะครับดังนั้นข้างหลัง ก็ทำให้มันเป็น0ซะก็3ลบ3ได้0เนี่ยอันนี้คือ0อันนี้คือ6ใช่ไหมครับ6คูณ0ก็ได้0นั่นเองเห็นไหมโจทย์1ข้อครับมันได้หลายคำตอบนะครับมันได้หลายคำตอบดังนั้น10ข้อนี้ ครูเชื่อว่าถ้าเกิดนักเรียนคิดกันมาทุกคนนะครับคิดเองไม่ได้ไปดูของใครไม่ได้ไปดูของเพื่อนเนี่ย แทบจะไม่ซ้ำกันนะครับอาจจะซ้ำกันบางข้อนะครับแต่โดยส่วนใหญ่จะไม่ซ้ำกันทั้งหมดใช่ไหมครับไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะแต่มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างยากคุณใช้คำนี้นะครับเพราะว่าทุกปีที่ครูสอนมาเนี่ยจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่นักเรียนจะคิดกันไม่ค่อยออกนะครับใน1ห้องเนี่ย สมมุติ1ห้องเนี่ย30คนแบบนี้คิดออกสัก5คนแบบนี้ที่เหลือคิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวครูเฉลยให้นะครับลองดูครับ เลขที่โดยส่วนใหญ่คิดไม่ออกคือเลขนี้ครับ4ครับเลขอื่นคิดง่ายเลขอื่นคิดง่าย4เนี่ยคิดกันไม่ค่อยออกเอามาดูครับเฉลยให้คิดยังไงนะครับ แนวคิดลูกครูอยากได้4ใช่ไหมครับ ครูคิดยังไงอ่ะครูคิดแบบนี้นะ4มันเกิดมาจาก12หารด้วย3ใช่ไหมนะครับ12หารด้วย3จะเหลือ4ก็คือท่องแม่3ได้4ครั้งนั่นเองนะครับดังนั้น3ตัวแรกออกไปยัง3ตัวแรกออกไปแล้วนะครับก็คือหารด้วย3ข้อนี้จดได้เลยนะครับข้อนี้จดได้เลยนะครับ ปัญหาครับ3ออกไปแล้ว1ตัวใช่ไหมยังเหลือ3อีก3ตัวที่ต้องใช้นะครับ3ต้องใช้ทั้ง4ตัวนะ นะครับทำยังไงดีให้3ที่เหลือมันแปลงร่างกลายเป็น12ให้ได้ครับ เนี่ยมันจะยากตรงนี้แหละ ทำยังไงให้เป็น12เนี่ยเลข3มันทำไงให้เป็น12เนี่ย ใช่ไหม3บวก3บวก3ก็ได้แค่9เองใช่ไหมครับวิธีการนะครับวิธีการ ครูเอา3คูณ3ครับ3คูณ3ได้เท่าไหร่ ได้9ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก3ครูบวกเข้าไป3ครับ ใส่วงเล็บนะครับถามว่าทำไมต้องใส่วงเล็บถ้าครูไม่ใส่วงเล็บครับ3จะหารกับ3ก่อนโอเคไหมตามกฎใช่ไหมครับตามกฎแต่ถ้าเกิดเราใส่วงเล็บครับ หารเข้ามายุ่งได้ไหมหารจะเข้ามายุ่งไม่ได้นะครับนี่คือเหตุผลทำไมครูต้องใส่วงเล็บอ้าวมาลองเช็คซิที่ครูคิดไปมันถูกหรือเปล่านะครับมาลองดูนะ เอาในวงเล็บนะครับในวงเล็บมันคือ3คูณ3บวก3ในวงเล็บมีการบวกกับการคูณถูกไม่ถูก ในวงเล็บครับ มีการบวกการคูณต้องทำตัวไหนก่อน ในวงเล็บต้องทำ คูณก่อนถูกไม่ถูก ดังนั้นวงเล็บยังไม่หายนะครับแต่3คูณ3มันจะยุบกลายเป็น9ถูกไม่ถูกแล้ว9ไปบวกกับ3ใช่ไหมครับวงเล็บยังอยู่นะแล้วหารด้วย3นะครับ ขั้นตอนต่อไปมีวงเล็บมีการหารทำตรงไหนก่อนก็ต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ ทำในวงเล็บก่อนก็9บวกกับ3เป็นเท่าไหร่เป็น 12 ใช่ไหมครับ ตัวหลังหาร 3 เหมือนเดิมนะครับ12หาร 3 ได้ 4 ถูกต้องเห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ จดไปเลยนะครับ ข้อนี้เฉลยให้แล้วนะครับ ข้ออื่นคิดเองเนาะข้ออื่นรุ่นพี่เราคิดออกกันโดยส่วนใหญ่นะครับ เนาะรุ่นพี่เราที่ครูสอนนะคิดออกกันเองโดยส่วนใหญ่นะครับดังนั้นไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะครับ โอเค ฝากการบ้านไว้หน้าเดียวนะครับ ในหน้าที่ 73 นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ